สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แหม่มกำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปชมพระบรมธาตุเจดีย์ ด้านนู้นเลยนะคะ แต่ว่าเรามาสะดุดตรงต้นพิกุลนะคะ คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ โอ้ตอนนี้ต้นแบบสูงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่นะคะจะเป็น สถานที่ที่เราจะมาไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ก่อนที่จะถึงไปรษณีย์เขาค้อนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ คำบูชาพระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังอิเมหิ สักกาลิหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพพุโตปิอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ว่าหนึ่งจบ สาธุค่ะ คำไหว้พระธาตุรวม วันทามิเจติยังสัพ พัฏฐาเนสุปะติฏฐิตาสะรีระธาตุง มหาโพธิงพุทธรูปังสักกะละ สักกะลังสทานาคะโลเก เทวโลเก ตาวะติงเสพรหมโลเก ชัมพูทีเป ลังกาทีเปสรีระ ธาตุโย เกสาธาตุโย อรหันตธาตุโย เจติยังคันธกุติ จาตุราสีติสหัสสะธัมมขันธาปาทเจติยังนระเทเวหิ ปูชิตาอรหัง อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส สาธุค่ะ อ่ะพี่นัทนั่งแล้วเดี๋ยวมันถ่ายรูปให้